ดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้น เพื่อนๆ ต้องมาทำความรู้จักก่อนนะคะ ว่าสารนั้นหมายถึงอะไร สารหมายถึง สิ่งที่มีตัวตน มีมวลหรือน้ำหนัก ต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ เช่น ดิน หิน อากาศ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราจัดเป็นสารทั้งนั้นสารแต่ละชนิดมีสมบัติแตกต่างกัน ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะได้ การที่สารมีสมบัติแตกต่างกัน และมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสถานะได้แตกต่างกันนี้ ถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะของสารแต่ละชนิด ดังนั้นจึงมีการใช้เกณฑ์การพิจารณาและอธิบายสมบัติของสารมาจัดจำแนกสาร และมีการทดสอบสมบัติของสารเพื่อพิสูจน์ว่าสารนั้นเป็นสารชนิดใด เพราะหากอาศัยแต่การสังเกตหรือมองเห็นเพียงอย่างเดียว ในบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะตัดสินได้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะสถานะของสารสามารถแบ่งออกเป็นสามสถานะได้แก่ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ซึ่งเพื่อนๆสาของแข็ง สารที่มีรูปร่างและปริมาตรที่แน่นอน ไม่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะ อนุภาคชิดกันเป็นระเบียบ มีความหนาแน่น และแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงกว่าของเหลวและแก๊ส ของเหลว จะมีอนุภาคอยู่ใกล้กัน มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยกว่าของแข็งทำให้ของเหลวมีรูปทรงไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ อนุภาคอยู่ใกล้เคียงกันแต่ไม่เป็นระเบียบ มีการชนกันตลอดเวลา จึงมีความหนาแน่นสูงกว่าแก๊ส แต่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค ทำให้ของเหลวมีแรงตึงผิว แก๊ส สารที่มีรูปร่างและปริมาตรไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ เพราะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อยมาก จึงฟุ้งกระจายได้เต็มภาชนะและมีความหนาแน่นต่ำ เพื่อนๆสามารถดูความแตกต่างระหว่างสถานะของสารได้ในตารางดังต่อไปนี้ค่ะ การเปลี่ยนสถานะของระบบเป็นเรื่องการเปลี่ยนอุณหภูมิและการเปลี่ยนสถานะของสาร จะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือคายความร้อนและดูดความร้อน เพื่อนๆ สามารถคลิกที่เมนูขวามือเพื่อศึกษาหัวข้อที่ต้องการได้เลยค่ะ คายความร้อน คือการถ่ายเทพลังงานความร้อนจากวัตถุให้กับสิ่งแวดล้อม เนื่องจากวัตถุมีพลังงานมากกว่าสิ่งแวดล้อม เมื่อมีพลังงานความร้อนหรืออุณหภูมิเท่ากัน จะหยุดการถ่ายเท เช่น จับภาชนะแล้วรู้สึกร้อน แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อนค่ะ ดูดความร้อน เป็นการถ่ายเทพลังงานจากสิ่งแวดล้อมสู่ระบบ ทำให้สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิลดลง เช่น จับภาชนะแล้วรู้สึกเย็น แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบดูดความร้อนนั่นเองค่ะ สารแต่ละชนิดนั้นมีสมบัติแตกต่างกัน ซึ่งสมบัติของสารหมายถึงลักษณะเฉพาะตัวของสาร เช่น เนื้อสาร สี กลิ่น รส การนำไฟฟ้า การละลายน้ำ จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความเป็นกรดเบส เป็นต้น จากตารางที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้แสดงให้เห็นว่าสารแต่ละชนิดนั้นมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลว ดังนั้นจุดเดือดและจุดหลอมเหลวของสารจึงเป็นสมบัติเฉพาะตัวของสารที่ใช้ระบุชนิดของสารบริสุทธิ์ได้ เช่น หากการตรวจสอบของสารชนิดหนึ่งพบว่ามีจุดหลอมเหลว ห้าจุดห้า องศาเซลเซียส และมีจุดเดือด แปดสิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส จะสรุปได้ว่าสารนั้นเป็นเบนซินเป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำแข็งกันดีกว่านะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกที่เมนูขวามือเพื่อศึกษาหัวข้อที่ต้องการได้เลยค่ะ ความร้อนมีผลต่อการเปลี่ยนสถานะของสาร เช่น น้ำแข็ง โดยปกติทั่วไป น้ำแข็งมีอุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส เมื่อได้รับความร้อนจะหลอมเหลว กลายเป็นน้ำที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิขณะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวนี้จะคงที่ เรียกจุดนี้ว่าจุดหลอมเหลว ถ้าน้ำที่เป็นของเหลวมีอุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส กลายเป็นน้ำแข็งที่ ศูนย์ องศาเซลเซียส อุณหภูมิที่สารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็ง ซึ่งจุดที่อุณหภูมิเปลี่ยนสถานะนี้เรียกว่าจุด น้ำที่เป็นของเหลวเมื่อได้รับความร้อนมากพอ น้ำจะเดือดที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส กลายเป็นไอน้ำที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส จุดที่อุณหภูมิเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอ เรียกว่าจุดเดือดค่ะ
น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าครับว่าเราสามารถจำแนกสมบัติของสารออกได้เป็นสองชนิดคือสมบัติทางกายภาพกับสมบัติทางเคมี และแน่นอนครับถ้าหากเรานำสมบัติของสารมาเป็นเกณฑ์ก็จะสามารถแบ่งการเปลี่ยนแปลงของสารออกได้เป็นสองชนิดเช่นกันคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับ โดยความหมายแล้วการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติทางกายภาพของสารเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงชนิดนี้องค์ประกอบภายในของสารจะยังคงเหมือนเดิมนะครับน้องๆส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สมบัติทางเคมีของสารเปลี่ยนไป หรือพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนไปเป็นสารใหม่นั่นเองครับ จากกิจกรรมจำแนกการเปลี่ยนแปลงของสารน้องๆจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะแบ่งออกได้เป็นสองชนิดคือการเปลี่ยนสถานะของสารกับการละลายของสารใช่ไหมครับส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั้นจะมีอยู่เพียงชนิดเดียวก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งในคาบเรียนนี้เราจะมาเริ่มศึกษากันที่หัวข้อการเปลี่ยนสถานะของสารกันก่อนครับ หากใช้สถานะเป็นเกณฑ์เราจะสามารถจำแนกสารออกได้สามชนิดนะครับน้องๆคือของแข็งของเหลวและแก๊สครับ ในการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้การเพิ่มและการลดอุณหภูมิเข้ามาช่วยครับ โดยการเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งเป็นของเหลวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้สารครับ และถ้าหากเราเพิ่มอุณหภูมิให้สารต่อไปเรื่อยๆก็จะทำให้สารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สครับ ในทางกลับกันหากเราลดอุณหภูมิลงสารก็จะสามารถเปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายเป็นของเหลวได้และหากเราลดอุณหภูมิลงไปเรื่อยๆสารก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งครับ การถนอมอาหารโดยการตากแห้งเป็นประโยชน์จากการเปลี่ยนสถานะของน้ำครับเพราะว่าในอาหารจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่เมื่อโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์น้ำในอาหารก็จะระเหยออกไปทำให้เราสามารถเก็บรักษาอาหารไว้ทานได้นานขึ้นครับ การผ่าไม้มาทำฟืนเป็นการเปลี่ยนรูปร่างของสารเท่านั้นนะครับน้องๆเพราะว่าไม้ที่มีสถานะเป็นของแข็งหลังจากถูกผ่าให้เล็กลงแล้วก็ยังคงสถานะเป็นของแข็งอยู่ครับ ในลำดับต่อไปจะเป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนในคาบเรียนนี้ครับ เมื่อเพิ่มอุณหภูมิแก่สารในสถานะของแข็งจะทำให้ของแข็งหลอมเหลวกลายเป็นของเหลว และเมื่อเพิ่มอุณหภูมิแก่ของเหลวจะทำให้ของเหลวกลายเป็นแก๊ส ในทางกลับกันเมื่อลดอุณหภูมิของสารในสถานะแก๊สลงจะทำให้แก๊สควบแน่นกลายเป็นของเหลว และเมื่อลดอุณหภูมิของเหลวลงอีกจะทำให้ของเหลวกลายเป็นของแข็งได้ครับ
สารคือสิ่งที่มีตัวตน มีมวลหรือน้ำหนัก ต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ ซึ่งสามารถแบ่งสารออกเป็นสามสถานะคือ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส และความร้อนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ วันนี้ได้ทั้งความรู้และความสนุกเลยใช่ไหมคะ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น เพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้คงต้องบอกลากันแล้ว ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ